สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนนั้นได้ปลดทางด้านเอ็ดดูอาร์มอสแคลยอฟผู้บัญชาการกองกำลังร่วมของยูเครนซึ่งเป็นผู้นำการต่อสู้กับกองทัพรัสเซียในภูมิภาคดอนบาสทางทิศตะวันออกของยูเครน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่ได้แจ้งเหตุผลในการปลด ผู้นี้แต่อย่างใดนะครับ ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้ประกาศถึงการปลดเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงคนดังกล่าวและได้พูดถึงชื่อของทางด้าน มอสแคลยอฟในระหว่างการแถลงประจำวันช่วงของการชี้แจงว่าเขาได้พูดคุยกับผู้บัญชาการทหารคนใดบ้าง มอสแคลยอฟนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการกองกำลังร่วมยูเครนมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงไม่นานหลังกองทัพรัสเซียนั้น เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง อย่างไรก็ดีกองกำลังร่วมของยูเครนไม่ได้กล่าวถึงการปลดของทางด้านมอสแคลยอฟผ่านทางบัญชีผู้ใช้งาน Facebook และ Twitter ของกองกำลังแต่อย่างใดกองทัพรัสเซียนั้นกำลังพยายามร่วมกันเพื่อยึดพื้นที่ทางตะวันออกสองแห่งในภูมิภาคดอนบาสโดยวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวถึงสถานการณ์การสู้รบในดินแดนตะวันออกของประเทศว่ากำลังเจอกับความยากลำบากและก็น่าเจ็บปวดโดยเฉพาะในพื้นที่ของบักมุตเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในส่วนของกลุ่มวักเนอร์เองนั้นได้มีการรุกดักเพื่อที่จะยึดพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็ในส่วนของโซเลดาซึ่งเป็นเหมืองเกลือขนาดใหญ่นั้นก็ถูกปิดล้อมมาอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนาน ที่ผ่านมานั้นเนี่ยกองทัพรัสเซียนั้นได้ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาสามารถที่จะรุกคืบเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวได้เนี่ยครับทำให้ทหารของยูเครนนั้นต้องถอยร่นกว่า สาม กิโลเมตรอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยได้มีการปลดทางด้านผู้บัญชาการร่วมในการสู้รบครั้งนี้เหตุเพราะว่าที่ผ่านมานั้นกองกำลังของยูเครนไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพรัสเซียได้เหมือนแต่เดิมหรือไม่แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนมากนักก็ต้องรอดูนะครับเวลานี้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นล่วงเลยมาครบหนึ่งปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าสถานการณ์นั้นจะสงบลงซึ่งเบื้องต้นทางด้านจีนนั้นเพิ่งมีการเสนอเรื่องของสันติภาพไป สิบสอง ข้อทางด้านยูเครนโดยวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และก็ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอย่างดมิโตรคูเลบานั้นก็ให้ความสนใจนะครับว่าสถานการณ์นี้อาจจะนำมาซึ่งการเจรจาพูดคุยเพื่อยุติสงครามความขัดแย้งเพราะบอกว่าข้อเสนอของจีนนั้นเนี่ยครับได้ให้ความสำคัญกับทางด้านยูเครนแต่ในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานาโต้และสหภาพยุโรปนั้นไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของจีนนะครับก็ต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วการเจรจาสันติภาพภายใต้สิ่งที่จีนนั้นเสนอมันจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ว่าความขัดแย้งภายในของยูเครนนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเมื่อในส่วนของผู้บัญชาการร่วมนั้นเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยยังไม่ทราบสาเหตุครับ